ตอนนี้นะคะชีวิตดีๆค่ะ ไปทุกที่ที่มีงานค่ะอยู่นครปฐมอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
อ่า อ่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเจ๊แขก
ตอนนี้เหรอคะช่วงเอ่อโควิดก็แย่ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็ออกเดินสายตามบูธอย่างเดียวค่ะ มีงานที่ไหนก็จ้างได้ค่ะว่าง
เขาบอกว่าเขาบอกว่าร้านประจำหล่อนเนี่ยคนนครปฐมไม่ได้กินแล้วเพราะหล่อนไปไปขายที่อื่นหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออตอนนี้คนนครปฐมไม่ได้ทานจริงค่ะเพราะว่าตอนนี้นครปฐมคือเงียบมากเราก็เลยแบบย้ายถิ่นฐานนะคะ จากที่คนมาหาเราเราก็ต้องไปหาคนบ้างค่ะ
อืมก็คือเราไปออกตามบูธตามแต่ละจังหวัดอย่างนี้
ใช่ค่ะ ส่วนมากเราจะไปออกตามบูธตอนนี้ก็ไปออกทุกจังหวัดแทบจะทุกจังหวัดแล้วค่ะ กรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะ เดี๋ยวก็จะขึ้นเหนือแล้วค่ะ
จริงไหมคะออกบูธรวยกว่าตั้งอยู่ร้านประจำ
อืม
เออตอนนี้เรื่องเงินไม่ใช่นะคะพี่คือเราไม่ได้รวยค่ะ คือเราโฟกัสแค่เรื่องงานอย่างเดียวค่ะเราอยากให้ลูกค้ามีความสุขมากกว่าค่ะ
จริงๆพอไปทุกที่แบบนี้ทำไมไม่ขายแฟรนไชส์แล้วก็ไม่ต้องไปเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเราอยากให้ลูกค้าได้เจอตัวตนของเราก่อนแล้วเราให้เราให้ลิ้มรสความอร่อยก่อนแล้วเราค่อยปล่อยแฟรนไชส์ค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้แบบว่าเฮ้ยเป็นขนมกระแสหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ เราอยากให้ชิมความอร่อยจริง ๆ ค่ะ
แล้วมันอร่อยจริงๆใช่ไหม
ก็อร่อยมากค่ะ อร่อยแบบไม่ซ้ำกันสักวันวันนี้ถือว่าอร่อยมากโดยเฉพาะงาน เอ็น บี นี่อร่อยที่สุดค่ะ
เจ๊แขกถามจริงจริงๆแล้วมันมีส่วนไหมที่ทำว่าให้เราขายที่นครปฐมไม่ได้เป็นเพราะว่ามันมีคนเหมือนเริ่มก๊อปปี้เราเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ย
เออที่นครปฐมเหรอครับ ที่เราไม่ได้ขายเพราะว่าเราโดนไล่สองที่จ้ะ อันนี้คือเรื่องจริง
อ่ะโดนไล่ที่เหรอ
เออเออโดนไล่เพราะ
โดนไล่ที่ตอนแรกที่หนูค่ะ เพราะว่าคนเยอะค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง
เออเออเอาจริงเหรอ
ก็วันที่โดนไล่ก็มีคนไปรอประมาณแปดร้อยคิวแล้วก็รถติดประมาณเกือบสองกิโลค่ะ
อืม
เราก็เลยโดนไล่โดนไล่จากตรงนั้น แล้วเราก็ไปโดนไล่อีกที่หนึ่งเพราะว่าเราสวยค่ะ เราคิดแค่นี้พอ
อ่าคือขายดีจนโดนไล่
ขายดีไหมเหรอก็ไม่ได้ขายดีอาศัย entertain มากกว่าค่ะ เพราะว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาจริงๆค่ะพี่
อ่า
ถ้าขายดีมันตอแหลปานนี้รวยแล้วค่ะ
อ่า
อ่าคือทุกวันนี้ก็บอกว่าเป็นแม่ค้าขนมครกร้อยล้านไปแล้ว
ร้อยล้านค่ะร้อยล้านสตางค์นะคะ เราไม่พูดเรื่องตัวเงินกันดีกว่า เพราะว่าเราก็แบบหาเช้ากินค่ำปกติค่ะ
อ๋อ
เจ๊แขกพูดถึง
คิดว่าเราได้ผ่านวิกฤตอันเลวร้ายของเรามาแล้ว เราก็แบบว่าเดินหน้าหาความสุขให้ตัวเองดีกว่า
อืม
ไม่เสียดายครับ เพราะยังไงเราก็กลับไปได้พี่คือตอนนี้เมื่อก่อนอะคนอาจจะไปหาเราด้วยช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยด้วยสถานการณ์แบบคนเยอะไม่สามารถมุงได้อะไรด้วย เราก็เลยแบบไปหาคนดีกว่า
อืม
ใช่บางคนแบบอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้น้ำมันก็แพงค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเองค่ะ
อืม
อยากให้เราไปจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกเราได้ค่ะ
เห็นบอกว่าค่าตัวเราแต่จังหวัดนี้แพงมากเลยแต่ลูกค้าก็สู้ราคา
อืม
ก็นิดนึงค่ะ ก็ด้วยค่าน้ำมันด้วยเนาะพี่เนาะเอออย่าพูดเรื่องพี่ก็ย้ำจังเลยเรื่องตัวเงินเนี่ยหนูก็พยายามบ่ายเบี่ยงแล้วสรรพากรจะเข้าหาหนูอยู่แล้วค่ะ
เออไม่โดนไม่โดน
เออ
ค่ะ เตาไหม้แล้วค่ะตอนเนี้ย
อ่ะให้เจ๊แขกฝากหน่อยละกันติดตามยังไงได้
ก็ ฝากร้านขนมครกเจ๊แขก แหกปากไว้ด้วยนะคะ ก็ติดตามได้ตามแฟนเพจขนมครกเจ๊แขก แหกปากนะคะทุกคนวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะไม่ได้ทำ
ในพูดเรื่องผู้ชายหน่อยพูดเรื่องผู้ชายหน่อย
เออตอนนี้โฟกัสแค่เรื่องงานอย่างเดียวค่ะ <laughs> ตอนแหลที่หนึ่งขอบคุณครับ
เออขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่แล้วผีเสื้อ
เออวันนี้ตีมอะไรเนี่ยมา
ระวังระวังจะบิน
ตอน
เออ
หนีนะ
แรกเลยทาตาสีม่วงแต่เห็นว่าทีมงานสีชมพูก็ต้องไปทาตาทาตาสีชมพูเนี่ยต้องเปลี่ยนเนี่ยใครจะรู้บ้างว่าหนูลบหน้าสองรอบเนี่ย
เออ